Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
ใครเขาให้มึงโดดลงไปโง่ๆ
เฮ้ย
มึงเปลี่ยนจอยดิมึงเป็นแฟนจับธงออกมาอ่ะ
เออ
อันเดอร์โบ
ไม่สน ไม่สนแล้ว ไม่จะเล่น
Fuck the rule ตอนนี้ Fuck this shit อันเดอร์โบไม่อันเดอร์โบอีกแหม่
ใจเย็น
จ้ะ
ตายซะ
นี่ฮันเดอร์โบเรียบร้อย
ชิเนะ
ทันโบแกมีกี่ใบกันแน่เนี่ย เยอะเหลือเกิน
มีแค่นี้
S S
เหยียบแม่ง เฉียบมันเลย
ไม่เหยียบไม่อยากสนกับมันช่างแม่ง ไปของกูดีๆนะบอกไปก่อน ถ้ามันเลื่อนออกมาให้เราเนี่ยโอเคเลยนะก็ลงไปดึงมันได้นี่ลงไปดึงไอ้ตัวปากทางซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็ไม่มีที่ต่อเนาะใช่
เดี๋ยวนะตรงนี้บล็อกเปลี่ยนเลยหรือเปล่า
ส ไปเดอร์
ไม่เปลี่ยนอะ เอ้ยมันเปลี่ยนอะไรเออ
มันเพราะรอบที่แล้วมึงไปขึ้นจากฝั่งขวาไม่ใช่เหรอรอบ
บล็อกเปลี่ยน
ไม่มันขึ้นจากฝั่งซ้ายแต่มันไม่ได้ดึงจากไอ้นั่นมาไง
ที่แล้ว อ่าฮะ
เนี่ยเออมันไม่ได้ดึงไอ้นี่มาเออเห็นไหมไอ้เนี่ยตกมา มึงเลื่อนไปซ้ายอีกอะเออ
อ่า เออโอเค
ว่าอยู่บล็อกเปลี่ยนรูปร่าง
ดึงมาดึงมา
เดี๋ยวสักพักอีลิ้นแม่งไปด้านหน้า
ลิ้นแม่งตัวดีเลย
มันโดนเลียมึงยังไม่เข็ดมันอีกนะมึงชอบโดนเลียก็แปล
ชอบไงครับอันสยิวกิ้วดีอะไรเงี้ย
เอา
อ้าวยังไงต่อ อ่ะ เอาให้แน่ตรงนี้เอาให้แน่เลยใครจะถือจอยเร็วเอาให้แน่เลย เอออ่ะ
เห็นไหม
ดึงได้ดึงได้
อันดูไปดู
กลับมานี่มา
ดึงได้ ดึงได้ดึงได้
เออว่ะอันดู
โอเคดึง แล้วไปทางนู้นทำไมไปซ้ายดิ
ซ้ายกันแล้ววะ
เออ
เราจะไปไงต่อ
แล้วก็หมด
แล้วไงต่ออีกแล้วอ่ะ เฮ้ยขอบคุณมาก
ขอบใจ เหยียบเป็นรางวัลเออ เออขอบใจ ที่หาย
โอ้โหมึงเล่นกันอย่างนี้โอ้โห
โอ้โหส้นตีนนะครับ
มึงกวนตีนกูแล้วเนี่ยมึงกวนตีนกูแล้วเนี่ยไอ้ปากเนี่ยมึงกวนตีนไปแล้วนะ
ตรงตีนสัตว์อะ
กูขอท้ายมึงกูตีกู อ๋อโอเคดึง
ผมบอก
มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
อันดูไปก่อนอันดูก่อน
อันดูก่อนอันดูกลับมาอันดูกลับมา
ทิ้งบล็อกดันทิ้งไป
ทิ้งเหรอ
ไม่นี่
เปลี่ยนจอย
เปลี่ยนจอยเปลี่ยนจอยเปลี่ยนจอย
สวิช
สวิช
เออว่ะ
เออโอเคโอเคเอ้ยนี่ได้สะพานแล้วดีมาก
ตายซะ เอ้ยเอ้ยเข้าไปเออโอ้ยดีมันโง่
ยาย
ไป
เฮ้ย
โอ้ย
สุดยอดผ่าน
ตอบแล้ว
ถือ
ให้แฟนถือไว้แฟนถือไว้
ดีที่มันโง่
ดี
ถ้าแม่งเกิดฉลาดมานิดนึงเมื่อกี้
เลียบแบบ
กูพลาดแล้วตอนเรียนปุ๊บมันเมื่อกี้พลาดแล้ว
มันบอกกูเลียมึงเยอะแล้วกูเบื่อสยิวกิ้วมึงแล้ว
กูเบื่อสยองกิ้วมึงแล้ว
Well done, Vincent Brooks.
โอเคนะก็ผ่านไปอีกด่านนะคราวนี้ชั้นที่3สุดท้ายแล้วใช่ไหม
มั้ง
เหลืออีก2ชั้นเนี่ย
อีก2ชั้นก็คือชั้นที่3ชั้นแล้วก็ชั้นบอสไง
แล้วก็มีชั้นบิ๊กบอส
แล้วก็ชั้นบอสอีกทีหนึ่งบอสของบอสอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวคราวนี้
เอาตีกับซุปได้เลยครับ
ตามข้อที่2ไหมคราวนี้ข้อที่2ให้ตอบ yes ให้ตอบ no นะข้อ2ตอบ no
True End น้องแคทนะ
2N น้องแคทต้องตอบ no cheater ใช่ไหม ต้องตอบ no
ป๋าสบายไหม ไปกลับห้องไปแล้ว
มาแค่นี้แล้วโจ๊กที่เหลือนี่ใครจะกิน
นี่ไง
เอามึงใส่ถุงกันไปเลยกูมีถุงให้
มีด้วย
ใส่ถุงเซเว่นก็ได้เนี่ยตักเอาเทถุงเซเว่นเอากลับไปเลย
โอ้กินเหมือนข้าวหมูไป
นั่งตอบ no นะถ้าตอบ no ตอบ no
You made it through that
ไฟแม่งตอบ yes แม่งเลยมัน
Yes yes ก็ตบหัวเลยอะ
I praise the fighting.
ไม่น่าเปิดเลย
Before we continue,
ทำไมอ่ะ
I want to make
ก็ให้แบบก็ไม่ก็ถ้าเกิดว่าตอบผิดแล้วแบบเดี๋ยวมันได้จบไม่ดีแล้วน้องก็จะมาบ่นว่าพี่จบไม่ดีอะไรอยากได้จบ
ไหนดูคำถามดู
true ไปเลยเลยรอบเดียวไปเลย
กลัวอะไรวะ
โทษกาแฟ
โทษกาแฟเอาลูกกาแฟไปจาน
รับรองคนไลค์เพียบอะไรเงี้ย
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
ก็มึงอะผิดเต็ม
ต้องการชีวิตสงบสุขไหม
ทำไม
ต้องตอบ no เพราะว่าไปหาน้องแคทไง
ใช่ต้องการไม่ต้องการชีวิตสงบไง
ชอบชีวิตแบบลุ่มๆดอนๆอะไรเงี้ย
เสียวเสียว
I will answer a question.
เสียวเสียวว่า วันนี้จะเจอกันไหม
You were covered in desire.
แล้วตอบ yes ที่เหลือตอบ yes ให้หมดนะโอเค
This is a place this judgment will
เหรอ
ที่เหลือตอบ yes ให้หมด
So, this is about the good of mankind,
ดูผิด ดูผิดดูผิดจุด
but why is it just men?
This
ไม่ใช่ถูกแล้ว no แล้วก็ yes yes แล้วก็จบ
That means
คำมาไปทางเลสก็จบแล้ว
your face. You'll
เพราะกูจำได้ว่าตอนกูเล่นน่ะของแคทเธอรีนของเจแคทเธอรีนน่ะกูเล่นไปทางเจแคทอะแต่มันยังไม่เต็มเลยแต่กูตอบถูกมันก็เลยได้ไป
อ๋อ
2N เหมือนกัน
มันมี movie หลังเครดิตจบอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
มันมีถ้าเกิดได้ถ้าได้
แต่ของ
2 N เต็มๆเดี๋ยวรอดูอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
มี
กูไม่รู้อ่ะกูไม่สน
ก็มึงเล่นแบบเต็ม max ไม่ใช่เหรอ
ตอบ ตอบ yes กันเพียบแปลว่าต้องการสงบสุขก็ดีแล้ว
กูไม่สงบ
ก็ดีแล้วสงบสุขก็ดีแล้ว อ่ะขึ้นไปชั้นต่อไป ใกล้ถึงสวรรค์แล้ว สูงสุดสู่สามัญ วิ่งกันยาวเหลือเกิน The Emperor The Third Sphere นะฮะก็ชั้นที่ 3 แล้วคราวนี้ ต้องใช้ Trust Your Instinct นะใช้สัญชาตญาณ Instinct สัญชาตญาณนะ จงเชื่อใจสัญชาตญาณของตัวเอง
สติยาน
จะไปซ้ายไปขวาเรียกครับพี่ไม่ไปกูขึ้นตรงใช่ไหม
Commencing Area 3. Are you ready?
ไป กูตรงกูไม่สนสังข้าง
ตรงจริง ต้องเลือกจริง
ต้องเลือกซ้ายหรือขวาครับจะไปบล็อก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 กากๆหรือจะไปบล็อกแบบบล็อกบล็อกบล็อกลุ้นอะไรเงี้ย
บล็อก บล็อกลำบากหรือว่าบล็อกลุ้นใช่ไหม
บล็อกลำบากหรือบล็อกลุ้นใช่
ลำบากจริงด้วย
เนี่ยบล็อกลำบากไงมันก็บล็อกลำบากอ่ะอีกฝั่งหนึ่งบล็อกลุ้นอ่ะ
ลำบากสม
ลุ้นเอาจะตายไม่ตายแหล่อะไรเงี้ย
เออ
กูเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> กูเปลี่ยนใจแล้วก็
แหมเปลี่ยนใจง่ายสัตว์
เอากลับไปที่เดิมเลยกูอะไรเงี้ย
ไอ้โต
ทิ้ง
เออนั่นแหละมึงทิ้งให้หมดจบ
ทิ้ง ทิ้งทิ้ง มันก็เท่าเดิมอ่ะ
ทิ้งให้หมดทิ้งอีกทิ้งอีกทิ้งเลยทิ้งเยอะ
แล้วมึงจะขึ้นยังไง
ว่ารีใหม่อ่ะ
แล้วมึงจะขึ้นยังไงมึงรียังทิ้งไปหมดไง
มาได้
มึงไม่ชอบเสียง
ตึงตึงตึง
สัญชาตญาณ
โอ้ย หนักไปเดิมทีนี้
ไอ้ฟัก ไอ้ฟัก เออเว้ย
โอ้ ตาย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 
ทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะอันนั้นแหละ
อิชโอเคชุดใหม่มาแล้วรีบปีน บอกลุ้น อันดูอันดูอันดู H S เออ เฮ้ย
โอเคดี
บอกดีครับบอกดี บล็อกดีพิมพ์นิยมนะฮะก็รอดไป ฮึบเฮ้ย
เออดีก็ยังดีก็ดี
โอเค ก็เป็นบล็อกดีนะฮะถือเป็นบล็อกดีเพราะว่ามันโดนเหยียบแล้ว มาก็ใช้อินเนซุม่าขึ้นไปนะฮะตามสูตรหลักของเรา บล็อกลุ้นมาอีกแล้วครับบล็อกลุ้น อุ้ย
อุ้ยเสียวอยู่หายใจ
ต้อง quick reaction อ่ะเก็บปั๊ม ฮะ ดูดิถามจริงกูเล่นมาเราตายไปกี่ครั้งแต่ตายเป็นสิบสิบครั้งนะแต่ยัง72อยู่เลยอ่ะเพราะแม่งเก็บไปเรื่อยๆอ่ะจริงๆนะไม่หมดสักทีอ่ะ
โอ้
แม่งยืนรอละ
ยืนรอจะจามหัวแล้ว
ให้บอกออกซ้ายไปแล้ว บอกดาบมาก็ยังดีก็ยังดี Thunderbolt Thunderbolt อ่ะ
มันขึ้นไม่ได้หรอกมันขึ้นได้ด้วย
เจี๊ ยไอ้เหี้ย โอ้ fuck fuck you man ไป
ต้องตีได้ตีได้ กูอย่าให้มันเข้าข้างหลังเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ทำไงต่อดีวะ
ดันสองสะพานได้ป่ะสองสะพานยาวเลยไม่ได้ไม่ก็ ไม่ทัน
หล่น
เออนั่นแหละขึ้นไปฝั่งนั้นอ่ะ
หล่นซะก่อน
เอาดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเออขึ้นไปเสี่ยง
เฮ้ย
โอ
โอ้ย้
ย
ไม่มีที่พอ
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยพอ แบบว่าผลักบล็อกล่างไอ้ใต้ Thunderbolt นี่ออกไปแล้วก็ดึงไล่เห็นไหมมันจะมีที่ว่างข้างล่างที่เท้าแล้วข้างล่างสุด 3ช่อง
เออสามช่องเลย
ไอ้เนี่ยนะ
ไม่ใช่
ไม่
บักลงไปอีกลงไปอีกเนี่ยแล้วผลักอันนี้ทิ้งออกไปได้ไหม
ใช้สไลด์ลงไปอ่ะ
มันจะหล่นไปข้างล่างมันก็ตันทางเราอยู่ดีว่ะ
หมดแล้วว่ะ
หมดแล้ว
แม่คิดไม่ทันจริง โอ้โหเข็มขัดสั้น เดี๋ยวนะ
โอ้ fuck fuck you man
เยอะ
โอ้ยากอ่ะ คือบล็อกมันตันบล็อกมันปัดปิดข้างบนไว้อ่ะเราเลยขึ้นยาก
ตายได้อนาถมาก
May you rest in peace.
ไป โอ้ไม่ยากเล่นซีไทยตั้ง72กว่าอันเล่นทั้งวันก็ผ่าน เหยียบโชว์อีกแล้วมึงเหยียบโชว์
เสียว
ไม่เสียวไปงั้นแหละ
ทำไมเหยียบอ่ะ
ขี้เกียจละ บอกวางเปล่า
เอ้ย
บอกเละ เออ อ่ะ ไปนู่นทิ้ง เอช จะทิ้งอีกอ่ะ มึงจะทิ้งให้หมดเลยอ่ะ
กูแนะนำว่ามึงอ่ะทิ้งสองข้างก่อนแล้วค่อยทิ้งตรงกลาง
<laughs> เพราะกลางมันจะค้ำใช่ไหม
เออ
นะมันก็จะบล็อกหลุดมันงี้อีกรอบอ่ะ อ่ะเอาจนได้อ่ะ รีทายเก็บไป แค่นี้ก็แก้อันเดิมได้ละนะ
โอ้
เอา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 
ชิบหายผิดอัน
จะ
โอ้
ลุ้นซะเหลือเกินอ่ะ อิช อ่ะไปไหนต่อ อ่ะมีพื้นที่ให้ด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอดีเป๊ะ เก็บ เอาไง อ่ะ
ชิบหายกดผิด
ยังมีกดผิดอีก หล่นครับไม่ได้
เฮ้ย ได้
จะทำอะไรจะข้ามไปเหรอ เออว่ะก็ได้นี่ว่ะ จะ
เออไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
เก็บ Thunderbolt แล้วกัน นั่นไง โอ้ม Thunderbolt
Double Thunderbolt โอเค
หลบ เอาไงต่อเอาไงต่อ นะ ขึ้นไม่ได้ไม่พอ
โอ้
ดันบล็อกใหม่มานั่นแหละ เนี่ยที่ว่างเยอะทีเนี้ยที่ว่างแม่งเหลือ
เหลือกินเหลือใช้สักพักเดี๋ยวไม่เสี่ยงกูไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงอันนี้กูขอ โอกาสตายอยู่ลำไร ได้อีกได้อีกได้อีก เอา
อินาซุมะขึ้นมาเดี๋ยว
อ่ะ ได้ละ อีกพอใช่พอใช่พอใช่เอ้ยดีมาก
ชอบเขาให้แล้ว โน่นฝั่งโน้น
ต้องไปฝั่งนู้นทีนี้อ่ะแม่งมาแล้วฝั่งนี้แม่งมาแล้ว
โอเคโอเค เอามาละฝั่งนี้
มึงมาช้าเนี่ยโอ้โห
ไม่เอาเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเพื่อความชัวร์ฝั่งนี้บล็อกเละเอาเรื่องแล้วเหมือนกัน
เล่นแต่เละ
เออ
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไง
อ๋อปีนออกไปใช่ไหมเออโอเค
ได้ โอ้ชิต
ก็มีที่อยู่มั้งพอจะอินาซุมะได้อยู่
เยอะนะ เออมีที่ หรือเปล่า
อีกนิดนึง
โอเคโอเคน่ะ
อ่ะอันนู้น อันนู้นอ่ะ
นี่ไง
เออได้พอดีนี่ไง มันคิดมุมกลับกันไงแต่มันได้เหมือนกันอ่ะคิดไงก็ได้ เอา
แล้วตอนแรกขึ้นไปก็ได้เลย
เอาให้เหนื่อยไปงั้นแหละ เอา
บล็อกตกเลยไหม
หล่นไปเยอะอะกูว่ารีดูเหอะรีดูเหอะ
พอ
ตรงไงเตา
ลำบากลำบนเป็นคนต้องฝืนทนอะไรก็ว่าไป
บล็อกตกอีกแล้ว
บอกตก
ไม่ว่านะ
ไม่เป็นไรเรามีทางของเราอยู่แล้วไงทางเรามีไง ไปตามทางของเราระเบิด สองเส้นทางดีๆครับเหยียบแน่ๆยังไงก็ต้องเหยียบนั่นแหละ เฮ้อ เอา จะล่วงเอาอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นเออ
เออเออเออ มาแก
Thunderbolt มึงจะมึงสูงขนาดนี้เลยเว้ย
ไปนู้นไปนู้น ไปเอานู้น
ขึ้นยาว
ไปเอาซ้ายเหรอ
เอ้า
ได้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 อีกทีนึงมึงลากมาพอถึงพอดีอะ
อ่ะ
โอเค
โอเค ไปไหนต่ออ๋อผลักไปผลักให้เข้ามา อุ้ยลุ้นมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ว่าจะ
เพื่อความชัวร์ฮะ
จังหวะนี้แบบแม่งลุ้นตลอด
บอกน้ำแข็งมาแล้ว
มาอีกแล้วบอกน้ำแข็งมาอีกแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นนะถอยมา
ถ้ามึงกลัวบล็อกน้ำแข็งก็ให้กูได้นะเอ้ยขึ้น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 
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เก็บเก็บเก็บ้
เย
ไกลละไกลละไกลละความฝันใกล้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 จะเป็นจริงละ เก็บดิ
เนี่ยบล็อกตกมากลัวอะไรกับแฟนมึงก็แก้สถานการณ์ไปตามที่มันมีดิ ไหนวะโอ้โหเยอะ
ได้ขึ้นได้ไหมเหรอ
เยอะคุยคุยอ่ะ
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
เยอะคุยคุยอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
บอกทิ้งอีกแล้วอ่ะ
ทิ้งให้หมด ชิบหาย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
จะดีเหรอขึ้นเหยียบไป อ่ะ เอาแล้วมึงไม่ขึ้นไปอีกฝั่งนึงอ่ะ
ลงไป
อ่ะ
ขึ้นมาหาพ่อเหรอ
พ่ออะไรเงี้ย
มึงยังขึ้นมาอีกไปทางไหนดีวะ
ดึงซ้ายไหมอ่ะ
ฮะ
มันขึ้นมาละมันขึ้นมาละ
ขึ้นมาทำไมฮะ
เหยียบมันไปนั่นแหละ
ซ้ายเนี่ย
โต๊ะโต๊ะ
ตกสิครับ
ระวังระวัง
ยากเว้ย มึงก็รีบมึงก็เร่งเหลือเกินไอ้ตัวเนี้ย
ดึงถอยมาก็ได้
หมดที่มันไม่พอ
ก็มีที่ฝั่งขวานี่ไง
ลงไปลงไป
มันเกาะอะไรอยู่เว้ย มันเกาะอะไรอยู่อ่ะ
เออว่ะเฮ้ยไอ้นี่โคตรขวางเลยอ่ะ
มันไม่หล่นไงมันติดไงมันติดอ่ะ
เออลงไป
นั่นแหละ
มึงโคตรขวางกูเลยบ้า
เนี่ยถอยมาอีก ได้มันไม่พอว่ะ
เนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นเลย
อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เพราะมึงผ่าฝั่งนู้นจนลงไปไง
ใช่ ที่เลยไม่พอเนี่ย
เห็นไหม อ๋อมีสองอันอ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยมีสองอันว่ะ
เฮ้ย ซ้ายหรือขวา
ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่จะขึ้นฝั่งไหนแค่นั้นแหละ เอือ
โอ้ยตายอีกเอาเฮ้ย
ดึงซ้ายดึงซ้ายดึงซ้ายเข้ามาดึงซ้าย
ดึง
เฮ้ยขึ้นได้ไงอ่ะ
ได้
ได้
ฟึบฟึบผลักไป
เออโถ
แต่มันขึ้นมันไม่มีอ๋อมีให้เกาะ อ่ะ
บอกแล้วว่าให้ผลักทิ้งไปเยอะโอ้โห มันไม่ใช่ลาพันเซลนะเว้ย
ดีนะมีสองฝั่ง เอามีฝั่งเดียวแม่งตายแล้วป่ะเนี่ย
ไม่อะตอนหลังๆมันมีสองฝั่งหมดเลยไง
อ่าฮะ ก็ดีก็ดีก็ดี ก็ดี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 
ก็ยังดี
ยิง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 ก็ดีก็ดี
แต่มันก็มีเหมือนกันเนี่ยที่แบบว่าผลักแล้วบล็อกหล่นหายไปเลยอะ
อ่าฮะ โอ้ยก็จะบาน อันนี้ตอบเลยนะ ตอบ yes ใช่ไหม
Yes หมดเลยใช่ไหม
yes ไปเรื่อยๆ yes ไปเรื่อยๆข้อ4อันนี้ขนาดข้อ4ก็ตอบ yes ไป ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เกตบอกใช่ไหม ก็กูเก่งอ่ะ
เออมึงบอก
เออมึงบอก
เออเมื่อกี้ <laughs> ทุกคนพร้อมจะยอมรับเลยว่ามันคือมึงจริงๆตอนนี้ You are the last boss มีโชคดีจริงๆอะไรเงี้ย
How's it going?
ยังรอดอีกเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
Amazing สุด
อ้าว นั่งได้แล้วนั่ง อ่าฮะดีมากวินเซนต์ นายปีนออกมาเป็นงานศิลปะขั้นเทพอะไรเงี้ย
ๆศิลปะขั้นเทพศิลปะเดี๋ยวไม่ว่า
ศิลปะไม่ว่าอะไรเงี้ย
So I'm going to ask a question of you,
abstract มากอะไรเงี้ย จะถามคำถามนาย อีกครั้ง
who has made it this
ละกันอะไรเงี้ยผู้ ที่มาไกลได้ขนาด
I'm going to ask you one more.
นี้ จะถามคำถามอีกแค่ข้อสุดท้าย ข้อที่3สู่อิสรภาพโอเค คุณต้องการextinction of chaos คืออะไรวะ extinction chaos นะคือความวุ่นวาย extinction คืออะไร ลบความวุ่นวายว่ะดึงไงวะ
เย็ดเด้อ
เย็ดเลยอะ
เราเชื่อ yes
ออกมาเป็น bad end ไม่เกี่ยวกับกูเลยนะ <laughs> ก็กู
This is the Midway Church here in Heaven.
ดูมาบอกเงี้ย บทสรุปบอกเงี้ ย
I'll be praying.
Experiment คืออะไร
เรียบร้อยไป
เดี๋ยวก็มีคนมาแปลให้เหมือนเลือดออกจมูกอีกอะ
อ่าฮะ ก็ดีนะใครรู้ก็แปลก็ได้นะครับ Experiment of Chaos นะใครรู้ก็แปลได้ อีกนานเราก็ลงคลิปเนี้ยแม่งตั้งหลายคลิปแม่งชั่วโมง คลิปละชั่วโมงหนึ่งแล้วกูแบ่ง part ละ20 นาที30 นาทีอ่ะโอ้โหโคตรนานนะเฮียกว่าจะอัพถึงตรงนี้ได้ อ่ะวางกันไป
เย็ดมีเย็ดไม่กี่คนเนี่ย
อือฮึ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อรู้แล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ